สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้นะคะ เราวันเสาร์ที่2วันเสาร์ที่2นะคะ วันนี้เราก็มาทำมาหากินกันนะคะ เราจะไม่ไปไหนเราไม่ออกนอกสถานที่เราจะไม่ไปเที่ยวที่ไหนทั้งสิ้น เพื่อเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ และวันนี้ ในตลาดนะที่เรามาทำมาหากินนั้นก็มีการโจกเขาเรียกว่ามีการเซ็งแซ่มากเลยในเรื่องของการที่จะล็อกดาวน์นะคะ บางขุนเทียนแถบที่เราทำมาหากินอยู่ แล้วก็อยากจะถามว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา มึงคุยกันหรือเปล่า มึงคุยกันบ้างไหมในระหว่างที่ประเทศเราตอนนี้มีผู้ติดเชื้อมากขึ้นถึงวันละ2เกือบ300ราย มีคนตายขึ้นมาแล้วนะคะ มากเมื่อวานนี้ก็2คนนะคะ มีคนเสียชีวิต2คน แต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ก็ยังปล่อยให้คนกลับบ้านนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วการกลับบ้านของผู้คนที่เป็นคนต่างจังหวัด หรือไม่ก็เป็นคนกรุงเทพเนี่ยก็มีเรื่องของปีใหม่นะ ก็มีการสังสรรค์กัน พอการสังสรรค์นั้นเกิดขึ้นนะคะ ก็ต้องมีการรวมกลุ่มรวมก้อนกันนะคะ ปิ้งย่าง รวมถึงทำหมูกระทะกิน รวมถึงทำนู่นทำนี่กินกัน แล้วก็มานั่งรวมกลุ่มกันเยอะๆนะคะ หลายๆครอบครัวหลายๆบ้านหลายๆพื้นที่ก็มา คนต่างหมู่บ้านก็เข้ามานะร่วมแจมเรื่องร่วมที่จะเรียกว่ากินกันนะไม่ว่าเป็นเหล้ายาปลาปิ้งไม่ว่าจะเป็นเบียร์เป็นอะไรก็ตาม เมื่อไปถึงจุดๆนั้นแล้วเขาก็จะรวมกลุ่มกัน และพอเสร็จแล้วกลับมานะคะกลับมาถ้าเผื่อมีเชื้อมากขึ้น ถ้าเผื่อใครติดเชื้อมา ถ้าเผื่อใครอยู่ที่กรุงเทพแล้วมีการแพร่เชื้ออยู่ต่างจังหวัดแพร่เชื้อ นั่นเป็น super spreader แบบมโหฬารอลังการงานสร้าง สิ่งนี้เราถึงบอกได้ว่ามึงคุยกันหรือเปล่า ตอนแรกๆที่ติดมีเชื้อโควิดเพิ่มขึ้นในประเทศแค่คน2คนต่อวัน 3-4 คนต่อวัน ยังปิดประเทศไม่ให้นะคะให้มีเคอร์ฟิวทั่วทั้งประเทศนะคะไม่ให้มีตลาดร้านรวงเปิดขาย แต่พอรัฐบาลนะคะยังกู้เงินยังไม่ได้ยังไม่มีตังค์แม่งปล่อยให้คนกลับบ้าน ปล่อยให้คนกลับขึ้นมาที่กรุงเทพปล่อยให้คนไปสังสรรค์ และการสังสรรค์เขาไม่สามารถที่ จะยืนยันได้เลยว่าเขาจะสังสรรค์แบบมีนะแบบมีสติกัน เพราะว่าแต่ละคนนี่ก็นะคะเมา แอ แล้วก็พอเสร็จแล้วก็อยู่แบบว่าศูนย์รวมอยู่อย่างคนมากมาย นะคะ อยากจะรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้มันเป็นแผนหรือเป็นอะไรของรัฐบาลไม่เข้าใจ เราไม่เข้าใจความคิดพวกมัน เราไม่เข้าใจความคิดของรัฐบาลเหี้ยๆชุดพวกนี้ว่ามันคิดอะไรกันอยู่มันต้องการอะไรกับประชาชนคนไทย มันต้องการอะไรกับคนรากหญ้ามันต้องการอะไรกับคนค้าขายถ้าเปิดตลาดปิดนะคะถ้าเปิดโชห่วยปิดถ้าเปิดทุกอย่างปิดเปิดเฉพาะเซเว่นเปิดเฉพาะห้างสรรพสินค้าอะไรจะเกิดขึ้น นะคะรายได้ทั้งหมดก็ถาถมเข้าไปในสิ่งจุดนั้นที่รัฐบาลมีส่วนร่วมด้วยนะคะเราถึงได้บอกว่า พยายามนะพยายามพวกเราทั้งหลายต้องพยายามกันนะคะพยายามช่วยเหลือตัวเองพยายามทำให้ตัวเองเนี่ย ก็เรียกว่าปลอดภัยจากสิ่งพวกนี้เพราะมันก็บอกแล้วถ้าเผื่อเป็นไข้เล็กน้อยมันก็ไม่รับรักษาไม่รับตรวจ ต้องเป็นไข้เยอะๆต้องรู้ที่มาที่ไปของไข้ต้องรู้ที่มาที่ไปของอาการของโรค นี่เป็นเรื่องใหญ่นี่เป็นเรื่องใหญ่นะเพราะว่าวันนี้นะที่กรุงเทพนี่โอ้โหแบบ ซึ่งเซ็งแซ่เลยที่จะมีคนจะพูดถึงแต่เรื่องของนะโควิด -19 นะเพราะว่าการกลับขึ้นมาของภาค ประชาชนนะคะที่ ไปดูนะคะไปเยี่ยมบ้านไปเยี่ยมญาติพี่น้องต่างจังหวัดและกลับขึ้นมารวมถึงสภาวะอากาศที่ มันต้องแน่อยู่แล้วพิชยาธร มันต้องแน่อยู่แล้วมันให้คนค้าขายนี่สต็อปแล้วเพราะว่าที่บางบอนนะแถวบ้านเราบางบอนนะคะแล้วก็ บางพลัดนะคะบางขุนเทียนตอนนี้ปิดแล้วแล้วเราอยู่ในย่านของ บางขุนเทียนนะคะเราอยู่ในเขตบางขุนเทียน นะคะการเอื้อประโยชน์ให้กับเจ้าสัวการเอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้องตัวเองเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ทำให้เอาประเทศชาติอะ เอาประเทศชาติมาสังเวยอ่ะ คนไม่จังไรจริงมันไม่เอาประเทศชาติมาเป็นข้อต่อรองอย่างนี้หรอกเอาประชาชนย่ำแย่ และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพวกมึงไม่ ดูกันเลยว่าประเทศเรามันไม่ได้มีอะไรที่ลามปามขนาดนั้นสิ่งที่เข้ามาจริงๆคนในประเทศที่แทบจะไม่ติดเหี้ยอะไรเลย แต่ที่เข้ามาเนี่ยมึงนำเข้ามาจากพม่ามึงนำเข้ามาจากบ่อน มันมาจากทหารและตำรวจทั้งนั้นน่ะ ทำไมไม่ไปไล่บี้ตรงนั้น ทหารและตำรวจขาดวินัยทหารและตำรวจเป็นคนที่ต้องการรับใต้โต๊ะต้องการได้รับเงินต้องการได้อะไรที่มันช่อฉนการทุจริตต่างๆ ทำไมไม่ไปดูที่ต้นตอว่าถ้าเผื่อคนพวกนี้เป็นทหารและตำรวจ ใช่มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ตัวเองเชื่อไหมนี่เข้าแก๊ปมาเลยเพราะว่าตอนนี้มีการระบาดอย่างต่อเนื่องแล้วก็ระบาดมากขึ้นมากขึ้นทุกๆวัน และการที่ไอ้เหี้ยตู่ปล่อยคนให้กลับเข้าบ้านให้กลับไปสังสรรค์กันนี่หมายถึงว่า มันจบแล้วแต่ก่อนนี้คือไม่ให้ขายเหล้าขายเบียร์นะ แต่ตอนนี้ก็ มันก็ยังให้ขายตามปกติ โดยต้องการให้คนเข้าไปรวมกลุ่มกันเยอะๆมันเอาช่วงเวลาที่อากาศหนาวเย็นเนี่ยเป็นตัวแพร่กระจายเชื้อเพื่อที่จะให้ตัวเองนี่อยู่รอดเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ย มีเขาเรียกว่า มีข้อโต้แย้งว่า พวกเราทั้งหลายไม่มีระเบียบวินัยพวกเราทั้งหลายต้องอยู่กับบ้านพวกเราทั้งหลายเป็นตัวแพร่เชื้อพวกเราทั้งหลายเป็นคนที่ทำตัวตัวเองเองไม่เกี่ยวกับรัฐบาล มันต้องการแบบนี้ แต่ก่อนรัฐบาลปิดทุกอย่างปิดแม้ถนนปิดแม้แต่การคัดคนเข้าคนออกต่างจังหวัดมีการเคอร์ฟิวมีการออกนอกพื้นที่ไม่ได้ทั้งที่ คนเจ็บคนตายนี่มีน้อยมากแต่ตอนนี้ยิ่งหน้าหนาวมันยิ่งปล่อยกลับบ้านหมายความว่ายังไง ประยุทธ์จันทร์โอชาและรัฐบาลมันคิดอะไรอยู่ มันคิดเรื่องเหี้ยเรื่องสารเลวตลอดเวลาพวกนี้ไม่ได้คิดเรื่องดีกับประชาชนเลย มันรู้ว่าช่วงนี้เชื้อโควิดมันชอบความหนาวเย็นมันก็แพร่กระจายสู่ตัวกันง่ายมากและตอนนี้เชื้อไม่ได้เชื้อเป็นแบบเดิมแล้วนะเชื้อกลายพันธุ์แล้วในกรณีที่ไม่รู้ไม่รับรู้รสชาติรสกลิ่นเสียงนี่พูดถึงแล้วมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปแล้วบางคนไม่ออกอาการนะคะบางคนไม่ออกอาการก็ยังทานได้ยังได้กลิ่นได้ตามปกติ ตอนนี้เชื้อแพร่ไปจากจีนจากอู่ฮั่นแพร่ไปเป็นเชื้อที่กลายพันธุ์ของอินเดียก็อีกพันหนึ่งของอังกฤษก็อีกพันหนึ่งของอเมริกาก็อีกพันหนึ่งนะคะ ของฝรั่งเศสก็อีกพันหนึ่งคือสายพันธุ์มันจะแตกแยกไปโดยที่ไม่เป็นเชื้อตัวใดตัวหนึ่งและรัฐบาลนะคะทางด้านของอย.นะคะที่กำกับเรื่องยานะคะที่มีวัคซีนเข้ามาแล้วแต่ก็ไม่ยอมที่จะนะคะ ไม่ยอมที่จะตรวจตราแล้วไม่ยอมที่จะ เขาเรียกว่า ยอมรับผลตรงนั้น คือไม่อนุมัติน่ะไม่อนุมัติผลของยาที่รักษาโควิดตราบใดที่วัคซีนโควิดยังไม่มานะคะยัง มาถึงเราแล้วอย.ไม่อนุมัติเราก็ไม่สามารถเอามาฉีดให้กับผู้คนได้ แต่ต่างประเทศนั้นเขาก็ฉีดกันแล้ว มันหมายความว่ายังไงในเมื่อเชื้อเข้ามาเต็มบ้านเต็มเมืองขนาดนี้แล้วมึงก็สั่งซื้อไปเรียบร้อยแล้วรวมถึงคนที่สั่งซื้อโดยการโอนเงินไปคนละ500 บาทก็สั่งซื้อไปแล้ว แล้วก็วัคซีนก็มาแล้วแต่มึงไม่อนุมัติมึงต้องการเพื่อมึงต้องการอะไร สวัสดีค่ะบรรจงตอนนี้แถบบ้านพี่นี่โควิดเพียบ พี่เลยบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้รัฐบาลมึงกำลังวางแผนอะไรที่ทำให้ประชาชนตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องหา มึงกำลังวางแผนให้ประชาชนตกเป็นผู้ต้องหาโดยที่มึงไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบเพราะประชาชนทำตัวตัวเองเอง เหี้ยมากสารเลวมาก พวกมึงนี่แผนพวกมึงนี่บอกได้เลยว่าแค่อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่เหี้ยอนุทินไม่แพมเหี้ยอะไรกระจอกโควิดกระจอก โควิดแค่ไข้หวัดธรรมดาโควิดแค่เหี้ยแค่แต่ทำไมต้องปิดบ้านปิดเมืองปิดประเทศปิดตลาด ประชาชนเดือดร้อนกันไปหมด ควายจริงๆเลยแล้วบอกได้เลยนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นภายในประเทศเราไม่ใช่ธรรมดารัฐบาลแม่มรวมหัวกับนายทุนกำลังทำให้ประเทศนี้ตกอยู่ใต้อุ้มตีนนายทุนทั้งหลาย ความสารเลวของมันที่เกิดขึ้นก็คือว่าต้องการให้ประชาชนทั้งหมดทั้งมวลที่เราได้เกิดขึ้นภายในประเทศนี้คือผู้ต้องหาในการนำเข้าโควิด มันจะโทษทุกสิ่งทุกอย่างแต่มันไม่เคยโทษตัวพวกมันเอง โอเคนะคะวันนี้เราก็มาด่ารัฐบาลนะต้นปีแล้วนะขอก็ส่งท้ายแล้วกันนะคะขอให้พี่น้องเรานะคะที่ อยู่ตรงนี้อยู่ภายในประเทศอยู่ เป็นเพื่อนเราเนี่ยขอให้มีความสุขความสมหวังนะคะแล้วก็จงนะคะจงอย่าละทิ้งอุดมการณ์เรานะคะเมื่อโควิด -19 นะคะล่มสลายไปเมื่อไหร่เมื่อมีวัคซีนเข้ามาเมื่อไหร่นะคะเราก็ร่วมด้วยช่วยกันขับไล่รัฐบาลจังไรนี้ออกไปนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความไม่ปกติของประเทศชาติแล้ว ทำไมเอ๋ทำไมอ่ะ เรื่องดีๆที่ทำให้ประชาชนมีอาชีพเรื่องดีๆที่ทำให้ประชาชนมีความรู้ไม่มีนะคะรัฐบาลเหี้ยนี้สร้างแต่ความระยำตำบอลแล้วก็เลี้ยงประชาชนด้วยเงินนะแล้วก็เสร็จแล้วก็เอาจุดนั้นนะคะเข้ามาลำเลิกบุญคุณว่าตัวเองมีบุญคุณกับประชาชน นี่คือจุดหนึ่งที่เราบอกว่า สารเลวได้สารเลวไปนะคะแต่คนเรามันก็ต้องมีนะคะกรรมดีกรรมชั่วเมื่อทำชั่วมาซะขนาดนี้แล้วนะคะบุญเก่าไม่มีแล้วมึงตกเก้าอี้เมื่อไหร่เหี้ยตู่พวกกูเนี่ยเอาส้นตีนเนี่ยเหยียบกระทืบซ้ำไม่ว่าจะเป็นไอ้เหี้ยอนุทินไม่ว่าจะเป็นอีเอไอ้ศิระไม่ว่าจะเป็นไอ้ธรรมนัสไอ้บิ๊กป้อมไอ้บิ๊ก ป๊อกเหี้ยห่อหาอะไรเนี่ยพวกนี้ พวกสารเลวทั้งหลายนะคะบอกได้เลยว่าอย่าได้หล่นลงมาหล่นนะพวกกูจะเอาส้นตีนเนี่ย ไปเอาขี้มาปะที่รองเท้าแล้วก็บี้หน้าซ้ำเลยนะคะโอเคนะคะวันนี้เราก็เดี๋ยวทำงานก่อนเก็บร้านเก็บรวงเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยว่ากัน นั่นแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ